เหนื่อยยังไงฮะ
น้ำหนักครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ช่วงนี้น้ำหนักใหญ่ร่าง
ฝนตกฝนตกฝนตกด้วย
ฝนตก
อ๋อที่
แล้วก็ที่บ้านฝน
ไม่ได้นะ
คุยกันละ
น้ำท่วมอยู่
ตกครับ
เอ้าเหรอ
<laughs> ครับผม
น้ำท่วมบ้านเหรอ
ครับไม่ได้นั่นเลยไม่ได้ทำมาเลยน้ำหนัก
อ๋อ
ครับ ไม่ได้วิ่งเลยตั้ง
ปกติชกพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าเลยครับ
วันนี้ชกชกวันนี้ชกเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า วันนี้ร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
หมดไหมนี่วันนี้เดินตั้งสี่ห้ายก
ก็มีเหนื่อยเหนื่อยหน่อยครับ
ฮะ เหนื่อยหน่อย
ครับ
เป็นไงพอใจฟอร์มการชกตัวเองไหม
ก็ พอใจ
พอใจอยู่ใช่ไหม
ครับ
เราคิดว่าเราได้อะไรบ้างอ่ะวันนี้
ได้ ลูกแข็งแรงครับ
เออได้ลูกแข็งแรงอะนะ
ครับ
คู่ชกเป็นไง
ก็ ฝีมือ
เออ
เก่งครับ
ชกเพชรยินดีชนะกี่ครั้งอะนี่หลังจากที่ข้ามวิกมา
ชนะ มาสองไฟต์ชนะสองครับ
โอ้โหชนะสองไฟต์ตั้งเป้าไว้ที่ไหนน้อง อยากอยากเป็นแชมป์ไหม
ก็ อยากครับ
พิกัดเท่าไหร่อะคิดชกดีที่สุดอะ
น่าจะร้อยสามสามสิบสามเอ็ด
อ๋อร้อยสามสิบนะได้ไหมเนี่ยร้อยร้อยสามสิบได้ไหม
ครับ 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 ได้ครับ
อ่าเป็นไงบ้างตอนนี้โอเคไหมอยู่ตัวหรือยังหรือไง
ก็โอเคครับ
อยู่ตัวแล้ว
ร่างกายสมบูรณ์
มีอะไรที่ต้องมีอะไรที่เราคิดว่าเรามันยัง แบบขัดขัดเขินๆมีไหมมีตรงไหนบ้าง
มีครับช้าอย่างนี้
อ่าช้าอะไรอีกอะ
ครับ ลูกหนักลูกแรงครับ
อ๋อลูกหนักลูกแรงต้องต้องไปต้องไปเสริมมาใช่ไหม
ต้อง
อ่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับ
จังหวัดนะฮะ
นครศรีธรรมราชครับ
อ๋ออยู่ใต้เนาะเอ้าน้ำท่วมเหรอที่บ้าน
ฝนตกครับน้ำกำลังจะท่วม
อ๋อฝนตกช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกฝนตก
ครับ
เป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนัก
ครับ
ครับผม
อ๋อเอาเอาเอาขอบคุณใครบ้างครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วอืม
ก็ ขอบคุณนาวินขอบคุณหมวดบูนก็ขอบคุณ
อ่าดรดร ดรพงศ์
ดรพงศ์ครับ
อ่าอ๋อ
ดรพงศ์เพราะว่าต่อไปไฟหน้าจะเปลี่ยนเป็นพอวิเศษยิมครับ
อ๋อ
ใช้พอวิเศษยิมให้เลย
ไม่ได้ใช้
ไม่ไม่มีการอะไรนะให้ให้ใช้เฉยๆ
เออ
ให้ใช้พอวิเศษยิมเพราะว่าดรพงศ์เขาชอบเขาบอกเขาชอบมวยตั้งแต่นี้ไฟแรกแล้วเฮ้ยเด็กคนนี้ผมชอบมากเลย
อ๋อ ครับครับผม อืมอืมอืม
ผมขอใช้สีเสื้อได้ไหมบอก ไม่เป็นไรดรอ่าดรพงศ์ไม่เป็นไรผมไม่ได้ให้ไม่ต้องอะไรมาให้ผมอ่าเวลานั่นมาฉีดยาให้เด็กให้บำรุงให้เด็กแค่นั้นเองไม่ยังไม่ต้องมาการอะไรกัน
ครับผม เออ วันวันนี้เท่าไหร่ฮะวันนี้ดรพงศ์ฉีดยาเท่าไหร่ครับวันนี้มีไหม
เอ่อ
สองหมื่นครับ
น่าจะสองสามหมื่นประมาณนั้นครับ
โอ้
ก็แกเพิ่งมาด้วยไง
โอเค ครับครับผม
แกก็เพิ่งนั่นก็ให้ใช้เที่ยวหน้าใช้พอวิเศษยิม
อืมอืมอืม
ก็คงเขาคงนั่นน่ะ ดูแลอยู่
ครับผมครับผมอ่ะนะอันนี้น่าจะดี
นะครับ เออผมมั่นใจนะผมมั่นใจแรกแล้วเด็กคนนี้ต้องดังฮะผมมั่นใจ
อ่าครับอ่ะอ่าพี่หมวดบุญวันนี้
ครับ
ตามเกมไหมครับ
ก็ รู้สึกอืดๆอยู่
โอ้อืดอยู่นะ
ครับช้าช้าไม่ได้คือน่าจะเร็วกว่านี้อาวุธครับผม
เออครับผม
เพราะว่าเรามาทำน้ำหนัก
มีศิลายุทธใจเย็นๆครับพี่
จะได้ตอนเช้า
มอง
มีโชคก็ทำเต็มที่ครับแต่ต้องชมเพชรอ่าวไทยครับ
น้องฟอร์มการชกของน้องแล้วต่อไปคิดว่าน่าจะสักกี่ครั้งที่จะขึ้นขึ้นชิงแชมป์ได้ร้อยสามสิบปอนด์
คือเพชรอ่าวไทยตามตามฟอร์มจริงๆคือ ไม่ถึงหกสิบไฟต์เลยครับตั้งแต่ชกตั้งแต่เล็กมา
ฮะ
ครับชกน้อยมากครับ
เลอเฮ้ยโอ้
ครับ ที่ที่ใต้กับกรุงเทพกรุงเทพชกมากกว่า
ครับผม
ครับผมเขาชกน้อยมากประมาณหกสิบ
เพราะว่าเขาก็เป็นรองคุณเสืออันดับสาม
อ่า
ใช่ไหมเอออันดับสามอันดับสี่นั่นนะฮะ
อ่า
แชมป์คุณเสือก็ต่อยกับนั่นเป็นแชมเปี้ยนในตัวที่เสียชีวิตได้ใช่ไหม
อ่าฉลามเสือ
อ่า
นั่นแหละครับก็คือเราเคยต่อยกันแบบ
ฉลามเสือ
คู่ขี้มากหมดยกเรามีอยู่ครั้งเราเป็นต่อด้วย แต่เขาเราแพ้
อ๋อ
ที่ช่องเจ็ดนะครับ
ครับผม
คือเราก็ต่อยมาระดับ ระดับแทบจะแชมป์ปูนเสือเหมือนกันนะครับ
ครับมามาชกที่นี่เอ่อน้าหวินมองอนาคตน้องไงฮะคิดว่าถึง
เออผมมองอนาคตครับว่า เออผมว่าเด็กคนนี้ต่อไปนี้ไปได้สวยครับนะครับ เพราะว่าน้ำหนักร้อยสามสิบเนี่ย ตัวต่อยเพียบเลย ตัวต่อยเพียบเลย เยอะเลยครับ
ครับผม
ครับ แต่เราก็มั่นใจนะว่า เออเราจะทำให้ดีสุดมั่นใจว่าต้องมีแชมเปี้ยนคาดเอวครับ
ครับผมนอกจากนอกจากนอกจากเพชรอ่าวไทยแล้วมีตัวไหนบ้างที่อยู่ในต้นสังกัดของ
ก็ก็ยังในในแผนสร้างเรามีสองสามคนที่จะมาต่อยน่าจะต้นเดือนครับเขาบอกต้นเดือนเนี้ยจะมีมาต่อยนี่สองคนก็เด็กๆดูมีอนาคต
อ๋อ อ๋อครับผม
ร้อย
ก็คือประเภทแบบเตะขาต่อยหมัดอะไรเงี้ยรุนแรงเตี้ยแต่ไม่สูงมากนะ
อ๋อ ครับผม ครับผมอ่ะอ่ะอ่ะพี่
ครับผมคอยติดตามนะคอยติดตามกัน
ครับฝากฝากค่ายมวยหน่อยครับพี่อ่ะ ฝากค่ายมวยหน่อยฮะ
ครับครับก็ฝากค่ายมวยเล็กๆอย่างพิทักษ์ทางหลวงนะครับช่วยเชียร์ลุ้นให้ถึงระดับประเทศได้ได้นะครับ
ครับผม ครับ อ่า
ครับผม
อ่าครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับผม
ครับ